ครับมากันต่อครับของเส้นเดิมนะ เออเหยื่อตัวเดิมเนี่ย มีตัวไล่ครับแต่ตัวคงไม่ใหญ่ เพราะไล่ไม่ทัน จะไม่โดน ตกใจหมด โอ้ โดนครับอุ้ยหลุด ตัวแบ้งเลย โอ้ย ตัวใหญ่หลุดอีกแล้ว ตัวนำเลยครับตัวเมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนครับนี่หลุดอีกแล้ว วัดหลุดวัดหลุด ทุบทิ้ง โอ้โหดุจริงครับตรงนี้ป่า โดนครับ หลุด หลุดหมดเลยครับสามตัวตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บครับเปลี่ยนเหยื่อก่อน ครับผมไปเปลี่ยนเหยื่อนะครับทีนี้โดนละ โดนครับ โดนโดนอันนี้ไม่พลาด ตัวไม่นำ โอ้ย ตัวใหญ่ๆหลุดไปหมดแล้วเหลือตัวเล็กเนี่ย ครับผม โดนเบ็ด วี เอ็ม ซี นะครับหนึ่งโอฮะ เต็มปาก เดี๋ยวขอบทก่อนนะ นี่นะ มิดเลยครับสองเงี้ยงเต็ม